สวัสดีครับ ผมนักศึกษาโยธาปีหนึ่งจะมาท่องสูตรอนุพันธ์ครับ 1. อนุพันธ์ของผลบวกได้ผลบวกของอนุพันธ์ อนุพันธ์ของผลต่างได้ผลต่างของอนุพันธ์ 2. ดิฟค่าคงที่คูณฟังก์ชันได้ค่าคงที่คูณดิฟฟังก์ชัน 3. อนุพันธ์ของผลคูณได้หน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้า 4. อนุพันธ์ของผลหารได้ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่าง ทั้งหมดหารด้วยล่างกำลังสอง 6. ดิฟค่าคงที่ได้ 0 7 ดิฟ x เทียบ x ได้ 1 7 กดิฟค่าคงที่คูณ x เทียบ x ได้ค่าคงที่ 8 ดิฟ x กำลัง n เทียบ x ได้ nx กำลัง n ลบ1 8 จุดกดิฟค่าคงที่คูณ x กำลัง n เทียบ x ได้ค่าคงที่คูณ n x n กำลังลบ1 8.1 ดิฟ u กำลัง n เทียบ x ได้ n คูณ u n กำลังลบ1ดิฟ u เทียบ x 9 ดิฟไซน์เซตาเทียบเซตาได้คอสเซตา 9 จุดกดิฟไซน์ k เซตาเทียบเซตาได้ k คูณคอส k เซตา 9.1 ดิฟไซน์ u เทียบเซตาได้คอส u ดิฟ u เทียบเซตา 10 ดิฟแทนเซตาเทียบเซตาได้เซกกำลังสองเซตา 10.1 ดิฟแทน u เทียบเซตาได้เซกกำลังสอง u ดิฟ u เทียบ x 13 ดิฟคอสเซตาเทียบเซตาได้ลบโคเซกกำลังสองเซตา 12 ดิฟคอสเซตาเทียบเซตาได้ลบไซน์เซตา 12 จุดกดิฟคอสเคเซตาเทียบเซตาได้ลบ k คูณไซน์ k เซตา 12.1 ดิฟคอส u เทียบเซตาได้ลบไซน์ u ดิฟ u เทียบ x 13.1 ดิฟ cot u เทียบเซตาได้ลบโคเซกกำลังสอง u ดิฟ u เทียบเซตา 11 ดิฟเซกเซตาเทียบเซตาได้เซกเซตาแทนเซตา 11.1 ดิฟเซก u เทียบเซตาได้เซก u เซก u แทน u ดิฟ u เทียบเซตา 14 ดิฟโคเซกเซตาเทียบเซตาได้ลบโคเซกเซตาคอตเซตา 14.1 ดิฟโคเซก u เทียบเซตาได้ลบโคเซก u คอต u ดิฟ u เทียบเซตา 15 ดิฟ a กำลัง x เทียบ x เท่ากับ a กำลัง x ล็อกธรรมชาติของ a 15.1 ดิฟ a กำลัง u เทียบ x เท่ากับ a กำลัง u ล็อกธรรมชาติของ a ดิฟ u เทียบ x 16 ดิฟ e กำลัง x เทียบ x เท่ากับ e กำลัง x 16 จุดกดิฟ e กำลัง <coughs> k x เทียบ x เท่ากับ k คูณ e กำลัง kx 18 ดิฟล็อกธรรมชาติของ x เทียบ x เท่ากับ 1 ส่วน x 18.1 ดิฟล็อกธรรมชาติของ u เทียบ x เท่ากับ 1 ส่วน u ดิฟ u เทียบ x ผมขอจบการท่องสูตรอนุพันธ์เพียงแค่นี้